สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องมาพบเจอกันอีกแล้วในซีลาวกันนะคะเพื่อนจ้า ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคีแล้วก็สตาร์ วี ไอ พี กันนะคะเพื่อนวันนี้พี่ใจจัดให้ซีลาวเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง แปดวิ่งรูดทุกรอบนะคะ แล้วก็วางตัวชุดให้นะคะแล้วก็จะมีในตารางด้วยเนาะเรามาดูผลสรุปกันเลยนะคะเพื่อน ลาวสตาร์ผลที่ออกคือแปด เก้า หก ศูนย์ เจ็ดนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ศูนย์ เจ็ดไม่มีนะคะเพื่อนๆศูนย์ เจ็ดไม่เข้า เก้า หกนะคะเก้า หกเข้าในชุดเดียวตัวเด่นเข้ามาด้วยกันนะคะเก้า หกเนาะ แล้วก็เข้าแปดหลักร้อยนะคะแล้วก็มี แปด เก้า หกนะคะแปด เก้า หกแตกสามตัวในตารางนะคะ แปด เก้า หกในตารางนะคะเพื่อนจ๋าสามตัวนะ แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะคะลาว วี ไอ พี ก็สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่นะคะสามศูนย์ก็มานะคะเพื่อนๆจ๋า สามศูนย์มามาในเด่นสามนะคะแล้วก็หนึ่ง สี่ก็มา ในหลักหนึ่งนะคะ หลักหนึ่งเอ่อไปเข้าที่ตารางค่ะเพื่อนๆจะไปเข้าที่ตารางเนาะ หนึ่ง สี่แต่ในนี้พี่ใจเจาะข้ามไปนะคะหนึ่ง สามแล้วก็ไปหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดเนาะ เอ่อแต่ตัวเด่นเข้านะคะตัวเด่นเข้าทั้งสองตัวเลย นะคะเพื่อนหนึ่ง สี่เนาะเข้าในตารางเนาะ แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ อ่า ผลออกสี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด สี่มีนะคะเพื่อนๆ แปด สี่มีนะเพราะว่าในนี้มันมีแปดนะ ใช่ไหมคะเนี่ย พี่ใจก็วางสลับเห็นไหมแปดจริงๆมันต้องเด่นแปดแล้วก็ตัวขี่คอกันคือสามเนาะก็มาเหมือนกันนะคะเพื่อนสามกับแปดพี่ใจพูดประจำนะว่าเขาจะต้องมาด้วยกันนะคะ ส่วนศูนย์ สี่ไม่มีแล้วก็เด่นเฉพาะรอบก็หลุดไปนะคะอันนี้ก็หลุดนะสามตัวนะคะเพื่อนจ้า เอ่อบางทีพี่ใจก็ดูไม่ครบเนาะแต่ว่ามันอยู่ในตารางสี่มีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะผลที่ออกสอง เก้า เจ็ด สี่ หก นะคะเพื่อนๆจ้า เก้า เจ็ด ไม่มีสี่ หกก็ไม่มีแต่ว่าในตารางมีเก้า เจ็ด สี่ หก ในตารางมาหมดเลยเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าไอเด่นเฉพาะรอบก็หลุดเนาะวันนี้ก็หลุดนะคะแต่ตารางเข้านะคะเพื่อนๆ ตารางนะอันนี้ก็ตารางเข้านะคะนี่ในตารางก็เข้าเนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องป้องปายที่เข้ามาติดตามแล้วก็ได้โชคได้ลาภไปเนาะท่านใดที่ยังไม่มีโชคมีลาภก็ ลุ้นกันต่อไปนะคะลุ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่โชคดวงวาสนาด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า นะคะเราไปต่อวันที่อ้าวไม่ได้ลงวันที่ให้ด้วยวันที่สิบสี่ เดือนสิบสองหกสี่นะคะเพื่อนๆสำหรับสีลาวพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ สาม เก้า นะคะสามกับแปดเลขพี่น้องเลข ฝาแฝดเก้ากับหก นะคะพี่ใจก็จะเขียนไปแบบนี้เนาะเขาเพราะว่า บางทีเข้ามาด้วยกันนะคะบางทีสามตัวก็เข้าในตัวเด่นนะเพื่อนๆ นะคะแล้วพี่ใจก็วางตารางเพื่อนๆก็เทียบดูนะตัวเด่นในตารางนี่รับรองว่ามีสิทธิ์เข้าสามตัวทุกวันนะคะ โอเคพี่ใจก็จัดชุดให้เนาะศูนย์ก็มีอย่างนี้นะคะ วิ่งรูดนะเพื่อนอันนี้คือพี่ใจจับมาบางส่วนในในล็อกเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าวันนี้เลขกำลังวันมันสอง สาม สี่เนาะ เลขกำลังวันมีสอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนเก้า หก หก เก้าเนาะ นะคะส่วนมากอ่ะหนึ่ง สอง สามจะจะมาบ่อยจะมาเข้าดูเข้าแต่ไม่รู้รอบไหนนะคะมันเป็นเลขคงที่พี่ใจไม่ลงเพราะว่ามันอาจจะไปชนกับอ่า ท่านอื่นแล้วจะหาว่าไปลอกเลียนแบบกันเนาะก็จะไม่ลงแล้วพี่ใจก็จะจับให้ในนี้นะคะบางทีก็ใส่ในตารางเนาะอันนี้ก็ในตัวเด่นนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องป้องปายไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เอ่อ อืมเวลาไม่พูดก็ไม่เปิดนะ <laughs> นะคะออกนอกเรื่องนิดนึงก็ขอให้พี่น้องป้องปายมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกรอบนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอให้มีโชคมีลาภนะคะสวัสดีค่ะ